สวัสดีค่ะ Junpo Eco Friendly นะคะ เราอยู่ที่ Henford on Bagley ที่เดิมกับภารกิจมีลูก 100 คน EP ที่ 92 นะคะจำนวนลูกปัจจุบัน 57 คน เล่นต่อ เข้าบ้าน คือเราไม่ได้เล่นเกมมาประมาณ หลายเดือน นับจากคลิปนั้นนะ เพิ่งลงไปแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่เพิ่งลงเฉยๆ นี่ก็เพิ่งกลับมาเล่นจำไม่ได้แล้วว่าถึงไหน
Apollo
ทุกคนเศร้าหมดนะคะ
Feast Mon Sikafus.
ช่วงนี้มีคนตายในบ้าน อ๋อ เด็กน้อยร้องไห้ เดี๋ยวช่วยน้องก่อน น้องห้ามกินเค้กเด็ดขาด เราต้องเก็บเค้กให้ไกลจากมือเด็ก เค้กจะทำให้เด็กเป็นบ้า อ๋อ ก้านกล้วยต้องย้ายออกจากบ้านแล้วนี่นะ โอเค สองคนนี้ต้องย้ายออกจากบ้านแล้วเราก็ต้องไปมีลูกกัน พอย้ายออกจากครัวเรือนปุ๊บ เราก็จะสามารถมีลูกคนต่อไปได้ นี่ไปกันเลยสองคนนี้ ยังไม่ได้แต่งตัวให้เลยอะแต่ว่าขี้เกียจนะคะ ย้ายออกไปเลย เดี๋ยวเรา ลองดูก่อนว่าครอบครัวเรามีอาศัยอยู่ที่ไหนบ้าง นี่ อุ้ยมีแต่คนแบบ สวยๆอะเอางี้ อย่าเพิ่งย้าย เราแต่งตัวให้น้องก่อน <laughs> แต่งตัวให้น้องก่อนนะ อันนี้ก็มอดเหรอคะ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าโหลดอะไรมาบ้าง เป็นแนว Maxis Match เอ๊ะ หรือเราจะไปสาย Maxis Match กันดี แต่ Maxis Match เนี่ยค่อนข้างจะหายากสำหรับเรา ไม่ค่อยเป็นคนใฝ่รู้ หาแหล่งโหลดมอดเท่าไหร่ เสื้อตัวนี้ใส่บ่อยมาก กางเกง นี่ละกัน ไม่ดีไม่ดี โอเค คนต่อไป คนนี้มีผิวเข้มนะคะ แต่ skin ไม่ดีเลย เราต้องลบ skin ออก ทำไมลบไม่ออก อันนี้มัน เอ้ย หรือมันเป็น makeup เดี๋ยวเราไปดู makeup กันก่อน มันคือ makeup คิ้วสีน้ำตาลหน่อยละกัน เพราะว่า ผม เป็นสีทอง อ่ะ อันนี้ ขอทองแบบเหลืองๆ
Sul.
อันนี้เหลืองสุดละ ลูกสองคนนี้เกิดมาหล่อเนี่ย คนนี้เป็นเงือก โอเค เราจะต้องมีร่างเงือกด้วย ชุด โอเค แต่งเสร็จแล้ว ร่างเงือก น้องใส่ skin ผู้หญิงหรือเปล่าวะ นี่เราจะ unlink ก่อนนะ
Flopsamudaje.
มันจะลิงก์กัน อ้าว หนูเป็นเอเลี่ยนเงือก ทำไมมันแบบพิเศษอย่างนี้ พิเศษมาก ว้า
<laughs> Que hola.
ฮ่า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 
<laughs>
โอ้ยน้องเป็นเอเลี่ยนเงือกอะ แจ่ม ทึ่งไปเลย เราเมคอัพอะไรให้มันดูแบบว่า ดูพิเศษกว่าเดิม เนี่ย พิเศษมาก
Flopsamudaje.
โอ้ ตานี้สวย โอ้ เราต้องเลือกระหว่างตากับอันนี้ เราว่าเอาตานี้ดีกว่า
Flopsamudaje.
โอ้ ฟอบสมูดาเช
<laughs> Que hola. <laughs>
<laughs> เออ นี่ มันดูน่ากลัว มันเป็นสกินที่ดูน่ากลัวมากเลย อ่ะ นี่ เรียบร้อย เลิฟ มาถึงเวลาย้ายออกจากบ้านจริงๆแล้ว บรีเดตันเบย์ ก็ไปอยู่ที่ซูรานี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นเงือก น้องเป็นเงือกเอเลี่ยนแล้วรู้สึกประทับใจ ไปอยู่ด้วยกัน กลับมาที่บ้านของเราแล้วนะคะ หลังจากไปส่งลูก ก็ถึงเวลาท้องลูกคนใหม่แล้วนะคะ คนที่ 58 มา เรารู้สึกว่า เราได้ไปดูคลิปหนึ่งที่เขาไปขอพรที่บ่อน้ำอะ แล้วเราอยากจะขอคนรักจากบ่อน้ำบ้าง <laughs> Wishing Well นะคะ อยู่ไหน พิมพ์ว่าบ่อน้ำก่อน ว่าเราใช้มอดภาษาไทยนะคะ คิดว่ามันน่าจะแปลมาให้ด้วย นี่ไง เอามาแทนตัวนี้ แต่ว่าเราต้องมีฐานอลังการให้นางไหม ประมาณนี้แหละพอ จะได้เข้าไปเล่นได้ง่ายๆ ขอพร เกี่ยวกับความรัก เอ๊ะ หรือเราขอให้มีลูกดี ขอให้มีลูกซิมันจะเป็นยังไง อ้าว ฟีโรโมนมันลอยออกมาจากบ่อน้ำของพรหรือยังไงกันเนี่ยถึงกันนั้น ให้รีบวิ่งไปหาคนรักของคุณซะการพยายามมีลูกนั้นมีโอกาสสำเร็จแทบจะ 100% เมื่อวูฮู้ขณะที่พรจากบ่อน้ำยังมีผลอยู่ มันจะมีบัฟใช่ไหม บัฟที่แบบทำให้เรามีลูกง่ายเราขอคนรักหน่อยละกัน อ้าวขอไม่ได้แล้วหรอ อ้าว <laughs> โอเค เราไปหาแฟนเองก็ได้ค่ะ เดินทาง เดี๋ยว ตีห้า ลูกๆจ๋า เดี๋ยวเราให้ลูกไปโรงเรียนก่อนเนาะ ค่อยไป อย่างน้อยๆนะคะ ทำการบ้าน ไปโรงก่อนไปโรงเรียนดีที่สุด ถึงเราจะไม่ได้ทำโครงงานก็ตาม โอเค กินข้าวแล้วใช่ไหม ดิฉันกินข้าวแล้ว ไปดูแลไก่ ดูแลวัวหน่อย ทำความสะอาด อ้าว ทำความสะอาดตรงไหน ทำความสะอาดเล้า ทำความสะอาดคอก อ้าว ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว ตื่นลูกตื่น ทุกคนตื่นจ้า เอ๊ะ ยังไม่ถึงเวลาไปโรงเรียนของเด็กวัยรุ่นเหรอคะ อีก 23 ชั่วโมง โอเค มีแค่เด็กคนนี้ที่ต้องไปเรียนนะคะ งั้นตื่น ไปโรงเรียนประถม งั้นเด็กๆพวกนี้นะคะ เราจะต้องมา สร้างทักษะกันหน่อย คนนี้ไปออกกำลังกายแล้วกัน เรามียิมอยู่บนบ้าน ฝึกลองเชง ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ก็คนนี้ ชอบเต้นเหรอจ๊ะ งั้นหนูมาเต้น อ้าว ไก่ตาย แล้วเราก็ยัง ตอนนี้ ผลของ การขอพรก็ หายไปแล้ว รับจดหมายหน่อยละกัน ใช้กระโถน อ้าว ใครตายอีกแล้วล่ะเนี่ย แซลมอนริกเตอร์เสียชีวิตแล้วนะคะ คุณแม่ของเราเอง เป็นคุณแม่คนที่2ของชาเลนนะคะ ก็ จากไปแล้ว โอเค เราก็จะเดินทางออกไปนอกบ้าน ไปคนเดียว จะไปไหนกันดี เราจะไปพื้นที่ที่มีผู้คนเยอะๆ คนสองคนนี้เขาต้องเป็นสามีภรรยากันแน่ๆเลย เรามีหนุ่มฮอตนอกเมืองไว้เหรอคะเนี่ย สุรานี่ เราไปจีบใครสักคนที่เมืองแปลกดีกว่า หนุ่มทหารอะไรอย่างงี้ <laughs> เรายังไม่เคยจีบทหารเลย มาเว
Deroy.
ดูซิมีใครบ้าง หนุ่มคนแรกที่เราเจอในร้าน ฮัสสัน พลทหารนะคะ อู้คนนี้แก่แล้ว คาซูฮิโกะ โอคาโมโตะ <laughs> เกือบอ่านชื่อผิด เรามาสั่งเครื่องดื่มกันดีกว่า สั่งเครื่องดื่ม สุดโปรด ดิฉันไม่รู้เลยว่าดิฉันชอบเครื่องดื่มอะไร เหนื่อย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  ตอนนี้เหนื่อยมาก
Brisham.
มีแต่ทหารสาวนะคะ เสียใจดิฉันมีลูกกับผู้หญิงไม่ได้ อ้าวทหารหนุ่มคนนั้นหายไปแล้ว หรือเราจะไปจีบ โห ใครดีแถวนี้ <laughs> คนขายของไหม
Sabaflair.
อ๋อไม่ใช่สไตล์ฉันเลย ชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครกัน แกก็ดูเท่ดีนะ คุยแล้วกัน อาเธอร์ กิลเบิร์ต
Rogaba.
สวัสดีค่ะ
Sul
Brisham.
อุ๊ย เรากำลังง่วงนอนอย่างหนัก เราต้องดื่มเครื่องดื่มของตระกูลแล้วล่ะค่ะ
Runa.
คุณแม่เราเป็นแม่มดนะทุกคน
Moy.
เราจะมี อ้าว คุณจะไปแล้วเหรอ น้ำยาเติมความต้องการ ดื่ม คุณพ่อคะเขาไปแล้วนะ
Aquinario.
อู้ เราเจอนายพลค่ะ นายพลสาวน่ารักจัง น่ารักจังเลย บาบาร่า ฉันชอบผมของเธอมากเลยค่ะ แต่หนุ่มของฉันไปแล้ว ยื้อไว้ก่อน สนทนาเรื่องเกมออกใหม่ ส่งจูบ ดิฉันต้องจีบ
Rouge.
อู้ นั่นใครเอ่ย ดาราแน่ๆเลย เขาเป็น อาเดรีย ทอตเทอร์ แต่เขาก็ดูฮอตนะ ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบคิ้วเขา เอาไว้โอกาสหน้าแล้วนะคะ อาเดรีย ดิฉัน วันนี้ดิฉันจีบหนุ่มคนนี้ละ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปขอเบอร์เขาเอาไว้สักนิดนึงก็ได้นะ คุยกันไว้ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร โอเค จูบแรก
Rafobi Sacranario Manza.
Buma Samzomog. Bonji.
Squaz Nelcher, Lanchi Chilo, Lindsay Sharg,
อ่ะ ฉันโดนปฏิเสธ น่าอายจังเลย
Faj,
เง
Shalbo,
้
Arnie Yarid.
ความสัมพันธ์ลบ เอาใหม่ เราต้องอย่าใจร้อน เอางี้เดี๋ยวเราชวนเขาไปแบบไปข้างนอกกันดีกว่า ชวนออกเดท เขาไปแล้วน่ะ อู้นี่ใครเอ่ย ดูดูดู นางแบบ หน้าตานางดูมีเลสไนบางอย่าง เขาชื่อว่า เคนฟูจิ เอาไว้ค่อยเจอกันนะคะ เอ๊ะ หรือเราจะแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรกับเขาก่อน เราจะต้องโทรศัพท์ไปชวนเขาออกเดท อาเธอร์ ชวนออกเดทนะ โทรศัพท์ไป เราจะไปไหนดี ต้องไปเดทในที่ที่แบบ ห่างไกล ไปร้านอาหารจีนกันไหม เอาเป็นว่าจองโต๊ะ
Uh-huh.
ขอโต๊ะนั่งก่อน
Lumta.
สั่งอาหารเป็นโต๊ะ
Bui. <laughs> Oh, Pushtima. <sighs>
Slarfa! Zero!
Goinji?
วันนี้จะทานบลันดี แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> เอาที่มันดูอิ่มๆกว่านี้หน่อย นี่ กุ้งค็อกเทล ฉันจะกินกุ้งค็อกเทล ส่วนคุณกิน ไก่อบแล้วกันค่ะ จะได้อิ่มๆ ลืม โอเค ทั้งคู่มีอาหารแล้ว
Derba Treul.
คุยกับคู่เดทนะคะ
Uh.
คุยเรื่องตลกหน่อย เล่นมุกตลกลามก
Egg. For sure.
กินกันต่อดีกว่าค่ะ
Eva Deso! Trip, Balafoy, huh?
เช็คบิลดีกว่า เช็คบิล หยุดทานแล้วจ่ายค่าอาหาร
Fero, Shipani, Habanor.
เขากำลังรู้สึกฮอตแล้วตอนนี้
Jarba! One!
กลับบ้านด้วยกันดีกว่า
Oh! Mm.
เย้ ท้องง่ายนะคะ ไปบอกอาเธอร์ก่อนว่าเราท้องแล้ว อ้าว เจ้าลามะ โอเค เราต้องดูแลเจ้าลามาแล้วนะคะ หลังจากที่ทิ้งร้างมันไว้ ทำความสะอาดแล้วก็ตัดขน ไก่ขาวตัวเมีย <laughs> เนี่ยชื่อยังไม่ได้ตั้งเลย รูปไลท์ ทุกคนกำลังจะได้ไปโรงเรียนในอีก1ชั่วโมง การบ้านทำหรือยัง เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าทักษะยังไม่ถึงไหนเลย เพราะทักษะมันยาก การเต้นระดับ2แล้วนะ เราได้ระดับ3ปุ๊บก็คือจบ เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดเลี้ยงไก่ก่อน
Wishui? Zatorb. Duna.
แล้วเล่นกับไก่อย่างนี้เหรอ
Duna. Shefflet. Nib nub nib blah blah. F yeah.
เด็กๆไปโรงเรียนสายแล้ว
Oh, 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 oh.
ให้ดูแล อ้าว หนูได้เกรด4แล้วนี่ ถึงเวลาเป่าเค้กแล้ว ปึ๊บ ทำเค้ก วันนี้ทำเค้กมัทฉะดีกว่า เป่าเทียนวันเกิด เป่าเทียน ได้เกรด4แล้วนะ เป่าเทียนได้
Huh, Tananiwa. Ho ho! Humble!
ปิง ถึงเวลาต้องสุ่ม เป็นคนรักการผจญภัยจะชอบความสันโดษ สุ่ม 1 ถึง 13 ปึ๊บ อันแรก เป็นคนที่อยากเป็นเชฟมือฉมัง นี่
Anafora!
ดังนั้นลูกก็จะต้อง อุ๊ย ชุดสวยมากเลยที่เลือกมาคือแบบ
Yibs.
สาวแฟชั่นนะคะ นี่วันนี้เป็นวันเกิดของจูนี่แล้ว เด็กๆจ้าวันเกิดแล้ว เราต้องเอาเค้กออกมา เค้กอันเดิม เค้กมัทฉะ เราจะอุ้มลูกๆมา เป่าเค้กกันนะคะ ก็จะได้เป็นเด็กประถมแล้ว
No be your mish, huh?
ฮาฟู
Yo be your mish.
แล้วก็เพิ่มเทียนวันเกิด ทีนี้จูนี่ก็สามารถเปิดตู้เย็นกินของอะไรได้เองละ ปึ๊บ สุ่มนะคะ เป็นเด็กไร้กาจ สุ่ม 1 ถึง 4 ปึ๊บ ได้อันที่1 โอเค
Oh.
เติบโตมาอย่าง เศร้าหมอง ไม่เข้าใจว่าเศร้าอะไร
Oh.
สิ่งแวดล้อมไม่น่าพอใจ ลูกก็ช่วยแม่ทำความสะอาดหน่อยสิลูก มาเก็บไป เก็บกวาด
Bator.
จริง เป็นเด็ก สาวกรีไซเคิลนะคะ เด็กรักโลก สุ่ม ได้อันที่3 เด็กรักโลกและชอบออกกำลังกาย
Robo. Ugh.
เย้ ตอนนี้ลูกก็โตเป็นเด็กประถมแล้ว ลูกทารกคนใหม่ก็กำลังอยู่ในท้อง เยี่ยม โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าเราค่อยมาแต่งตัวกันเนาะ คลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่มาดูวันนี้ค่ะ